สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้เราจะมาเทียบชนนะครับระหว่าง เลขของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับปะทะกับเลขเด่นหน่วยล่างของเขยเหนือนะครับเรามาจับคู่กันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับของแต่ละงวดซึ่งแอดนำมาวิเคราะห์แล้วนะครับจากสถิติเขาให้เข้าตรงกันนะครับ2งวดแล้วนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่างวดนี้จะเป็นงวดที่3หรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันที่งวดแรกนะครับนั่นก็คืองวดวันที่1สิงหาคม 2563 นะครับเลขของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับเขาให้เด่นมา10ตัวนะครับนั่นก็คือ28 69 87 68 12 89 10 29 88 25นะครับ ส่วนของ เลขเด่นหน่วยล่างนะครับของเขยเหนือนะครับเขาให้มานะครับก็คือ0 1 2 แล้วก็8นะครับมาจับ ชนกันนะครับก็จะได้ ทั้งหมด9ชุดนะครับนั่นก็คือ 10 12 25 28 29 68 78 88 แล้วก็98นะครับซึ่งก็เข้าในส่วนของเลขล่างนะครับนั่นก็คือ2992นั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่งวดที่2นะครับนั่นก็คืองวดวันที่16สิงหาคม 2563นะครับเลขแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับก็ให้มา10ชุดเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ12 89 28 68 87 13 88 26 96 10ส่วนเลขเด่นหน่วยล่างของเขยเหนือนะครับให้มาก็จะมี3 5 8 9จับคู่กันนะครับก็จะได้ทั้งหมด6ชุดนะครับนั่นก็คือ13 28 68 78 88แล้วก็98นะครับก็ซึ่งก็เข้าในส่วนของเลขล่างนะครับนั่นก็คือ88นั่นเองนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับงวดที่3นั่นก็คืองวดประจำวันที่1กันยายน 2563นะครับเลขแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ให้มา10ชุดนะครับนั่นก็คือ28 68 89 59 12 69 26 25 13 65เลขเด่น หน่วยล่างของเขยเหนือนะครับให้มาก็คือ2 3 4 7จับคู่กันนะครับก็จะได้ทั้งหมด5ชุดนะครับนั่นก็คือ12 52 62 82แล้วก็13นะครับเราก็จะมารอดูกันนะครับว่างวดประจำวันที่1กันยายน 2563 ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายนี้แอดอยากฝากให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้อย่างมีสติ ข้อมูลที่นำมาเสนอเป็นการวิเคราะห์ตามสถิติความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ